วันนี้บุญสาขา นะครับบุญสาขา วิชาวิศวกรรมโยธานะครับ เด็กๆเริ่มทยอยมานะครับ เด็กเริ่มทยอยอาจารย์ก็มา
สิกขาประทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
เวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาประทัง
ปทาคินานิกันตวานรมันตันเท วาทาคิเน
นะครับก่อนที่พระคุณเจ้าจะฉันภัตตาหารนะครับ เรายกไหว้พระพร้อมกันนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราในวันนี้นะครับ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังภะคะวันตังอภิวาท
นี่งานบุญนะครับ นี่งานบุญงานบุญ นี่
อาจารย์ถ่ายแล้วไม่ถึงตักเลยเหรอ
ตักหลายๆตักหลายๆ <laughs> เออ
หนูตักกินสองอย่าง พอเราเยอะไหม
เป็นไงเป็นไงมีอะไรกินบ้างเชฟฮะเป็นไงมีอะไรกินบ้างเชฟ
มีแกงเขียวหวานกับน้ำยาป่าหลายอย่างเลยค่ะอาจารย์
เออสุดยอดเลย
ครับ
เอาขนมจีนเยอะๆนะ <laughs> มันจะไม่หมด
เอาอันไหน เอาไอ้เอาไหนจ้ะ โอเคจ้ะ ได้จ้ะได้
ยิ่งยิ่งปีสูงก็จะยิ่งตักเยอะนะครับ <laughs> ทำหน้าอายๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวคอยดูตอนเขาตักนะครับ <laughs> หิวไหมครับหิวหิวไหมครับ หิวไหมครับ ตักเยอะๆนะครับ